สวัสดีครับ AIS PLAY ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอลมังกรฟ้าลีกนะครับในเกมรอบแชมเปี้ยนส์ลีกตอนบน คู่ระหว่างเมืองเลยยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับศรีสะเกษ FC
สำหรับเจ้าบ้านนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับขณะที่ผู้มาเยือนนะครับศรีสะเกษ FC นะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับ
บรรยากาศที่ สนามมังกรฟ้าเมืองเลยสเตเดียมถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ ทางกว้างมีณัฐพลอยู่หลอกอยู่ด้วยนะครับ มาเทียสเปิดไปหลอกยิงเสาแรกนะครับบอลกำลังจะฮุกใต้คานอยู่แล้วครับแต่ยังปัดออกไปได้ครับสำหรับกำพลคบอยู่ครับ
นี่ครับหลอกยิงจะเสียบใต้คานเลยครับแต่ต้องชมทางด้านของกำพลครับยังอ่านไว้ได้ดีครับ ชกบอลออกหลังไปครับจังหวะนี้ครับ
เกต บอลของเมืองเลยนะครับศิรวิทย์เปิดมาโดนเดชาตัดได้และเดชาพาบอลขึ้นไปเอง เดชาควบขึ้นไปแล้วครับเปิดทะลุช่องไปเสาไกลจับบอลจังหวะนี้แล้วจะยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบนะครับ ธีรวัฒน์ให้มาเทอุสซูซ่าวิชาญเปิดจังหวะแรกแบลาโดหลุดมาแล้วครับสุรทานแบลาโดตบเข้ากลางมาเอาแล้วไปแย่งกันลูกนี้ยิงย้อนทางเรียบร้อยครับ1-0ครับมาเทอุสซูซ่ายิงให้เมืองเลยขึ้นนำ 1-0 ประตูที่ 4 ในฤดูกาลนะครับรวมกับช่วง regular season นะครับ นี่ครับพอบอลกันขึ้นมาวิชาญเปิดจังหวะแรกแล้วหลุดเลยครับเอนาโดแล้วตบย้อนกลับมาเกือบจะกักๆไปเหมือนกันนะครับอย่างดีที่สื่อสารกัน เข้าใจนะครับ ผู้เล่นของเมืองเลยก็ปล่อยให้กับ มาเตอุสซูซ่าครับที่ทางวิ่งนั้นได้เปรียบกว่าครับ เกี่ยวบอลไปลูกนี้แล้วยิงย้อนกลับมาเสาแรกเรียบร้อยครับ มองแล้วทิ้งไป ด้านหน้านะครับเป้าอยู่ที่วิชาญผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับโจนาธานแบร์นาโด ไปต่อเองยิงเสาแรกอย่างติดแล้วลูกนี้ซ้ำเรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยครับไม่มีสัญญาณจากผู้ตัดสินแบบนี้2-0ครับเมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ
ประตูที่ 3 ในฤดูกาลนี้ของวิชานันทศรีด้วยนะครับ
ต้องชมการอ่านเกมแล้วชิงจังหวะบอลจังหวะนี้เลยนะครับของโจนาธานเบนาโดนะครับ นี่ครับ คือบอลก็ไปติดมือทางด้านของกำพลนะครับแล้วก็ แต่ว่าปัดไปเข้าทางของวิชาญนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทะลุช่องมาหาพื้นที่ว่างได้ดีเลยนะครับ คือจังหวะนี้ผู้เล่นของ ศรีสะเกษก็เหมือนจะไปเสียจังหวะหยุดเล่นกันเองด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ชัดเจนว่าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเลยนะครับแล้วมาอีกแล้วครับ บอลอยู่จังหวะนี้ณัฐพลหลอกแล้วยิงโอ้ ออกไว้อย่างน่าเสียดายครับ
จ่ายกันสั้นๆแล้วเสียนะครับวีรวัฒน์พาบอลไปเอง วีรวัฒน์ แบนัดโดยิงข้ามคานครับ
พิชิตวางบอลยาวเข้ากลาง พักได้แล้วจังหวะนี้ได้จบบ้างโอ้โห
เซริโอ คือแล้วพาบอลไปเองเซริโอตัดเข้ากลาง จ่ายมาให้เดชาเดชาล็อกหนึ่งจังหวะแล้วปั่นลูกนี้ ข้ามคานครับ รีบนะครับพานุพันธ์ เตะเปิดเกมขึ้นมา แย่งมงกัน โดนบีบกระแทกแล้วไม่ฟาวครับ เบรโดจ่ายให้วิชาญแล้วเบรโดตบเข้ากลางวิชาญตัดสินใจไม่ดีครับ
โฉบรอแล้วครับแล้วสวนเร็วเลยครับศรีสะเกษ FC ครับ เซริโอพักบอลอยู่ทางขวาจะไถไปเองแล้วยิงเข้ามาลูกนี้โอ้โหบอลตรงตัวครับทางด้านของพานุพันธ์ครับ ศรีสะเกษหรือเมืองเลยได้มีโอกาสอีกหรือไม่ครับ ไม่มีครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา 45 นาทีแรกเลยครับ
หนุนขึ้นไปอีกครั้งครับ เบิร์นจังหวะแรกให้วิชาญ เปิดมาลูกนี้ถึงเสาสองยังสกัดเอาไว้ได้ เตะอัดทางวิชาญนะครับบอลออกหลังไปเสียดายครับโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูที่3นะครับของเมืองเลย
รออยู่แล้วครับที่เสาไกลครับทางด้านของณัฐพลครับ แต่ต้องชมทางด้านวิทยาได้เลยครับ
สิทธิ์มองแล้ว หลอกยิงเสาแรก น้ำหนักไม่แรงพอนะครับเข้ามือของพานุพันธ์ มาติวซูซ่าย้อนกลับมาวีรวัฒน์ วิทยาเป็นศิรวิทย์นะครับขออภัยศิรวิทย์เปิดมาณัฐพลเรียบร้อยไหมลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ
มาดูอีกทีครับตั้งป้อมเปิดมาจังหวะนี้นี่ทำได้สวยมากครับใช้ขวาแตะครับให้เข้าซ้ายแล้ว ตวัดยิงกลับมาครับแต่คุมเรื่องทิศทางบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนนะครับเซริโอพลิกมาถึงเส้นหลังเปิดยัดมาเสาแรกยังติด โอ้ณัฐพลบอลไม่เป็นไรแล้วเสกสิทธิ์ซัดด้วยซ้ายโดนใต้บอล
สู่รอบ แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็อยากที่จะ ทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จเลยครับ
ขึ้นมาอีกครั้งของศรีสะเกษนะครับอภิสิทธิ์จ่ายยัดมาซัดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ลูกยิงของพีมวิทย์นะครับ
โอ้จังหวะนี้นี่ทำได้ น่าสนใจทีเดียวนะครับจังหวะจ่ายยัดเข้ามาครับแล้วเนี่ยครับ เซริโอนะครับเลือกที่จะปล่อยผ่านนะครับ ให้เพื่อนได้ยิงครับ
อภิสิทธิ์เบิ้ลจังหวะแรกครับ ลงมาใหม่ยิงสดอยู่นะครับอัมพรเลี้ยงเข้ากลางมาแล้วจะยิงเสาแรกแม่ธนาเรียกบอลอยู่แต่ไม่เปิดให้นะครับ จบเกมนะครับที่สนาม มังกรฟ้าเมืองเลยสเตเดียมครับเจ้าบ้านเมืองเลยยูไนเต็ดเก็บ3คะแนนนะครับเอาชนะศรีสะเกษ FC ไปได้2-0